Titta.
ก็บอกว่าดูดู
Mums.
อืม
Ha.
<laughs>
Mums.
มุมแสคือยุ่มมียุ่มมี โอ้โห
Bra liv.
ฮะ
Vi bra liv.
Ja, jättebra เขาบอกว่าเรามีชีวิตที่ดี Bra ก็คือดี liv ก็คือชีวิตนะคะ Vi har jättebra liv
Mm.
เรามีชีวิตที่ดีมาก På landet inte centrum.
Nej, detta är inte centrum.
<laughs>
Lödöla centrum. Min älskling. Min fru. Svampdrottning.
เขาบอก
Number one.
Min fru svampdrottning number one Min fru ก็คือภรรยาของผม svampdrottning คือเจ้าหญิงเห็ด
Alla.
อูด
Ingen chans.
ฮะ
Ingen annan har någon chans. Väldigt grym.
Tack så mycket. Älskling, har du hittat svamp?
Nej.
ไม่ เขาบอกว่าไม่นะ
Bara såna konstiga.
ไหนเดี๋ยวเข้ามา มาตรงนี้จ้ะ
Var?
Har du hittat?
Nej.
โอ้ยพี่น้องคุณแลมโบ้ไม่เห็นเห็ด นั่นสกูตเตอร์ทับป่ะ เอาสกูตเตอร์เหยียบอีก นี่ด้าน darling kolla
Åh, ja, wow! Ha!
<laughs>
Kolla, en liten söt.
เดนนะหนึ่งนะคะ เห็ด ค้อนหยวน
Mm.
นี่
Mm, wow.
โอ้ย Ska plocka
Ja. Och växer på vägen.
อ๋อ på väg บนทางก็มีพ่อ
Ja, det ska inte gå.
อ๋อ อย่าไปเหยียบนะเดี๋ยวไปชี้จุดให้คุณแลมโบ้กับสกูตเตอร์ก่อนเดี๋ยวเขาจะเหยียบ
Ha! Fina de är.
แกบอกว่าว้าวสวยมาก รถ ATV ขึ้นตรงป่าสนด้านบนนะคะจ้ะนี่นะคะนู่นคุณแลมโบ้บอกแล้ว <laughs> เอฟาร์ม Det brunsopp jättemånga
Jaså?
mycket อ๋อ แกหยุดละ <laughs> บอกว่าด้านหน้าของคุณน่ะ มีเห็ดผึ้งน้ำตาลเยอะ Denna älskling.
Mm.
Ja.
Wow.
ว้าว แล้วก็
Bak.
ซ้อนอยู่นี่นะคะ Denna
Mm.
นี่ด้วย แล้วก็ denna älskling.
Slemmig sån, eller?
นา Brunsopp
Aha.
Brunsopp เห็ด brunsopp
Brun soppa.
Brunsopp ไม่ใช่ blodsopp blodsopp คือเห็ดผึ้งแม่มด brunsopp คือเห็ดผึ้งน้ำตาล Denna älskling นี่มีสัตว์เอาไปกิน
Mm.
3-4 ดอกนะคะ อุ้ย นี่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 ห้านะคะ นี่หนึ่งเดี๋ยว what หนึ่ง สองสาม สี่ห้าอันนี้สัตว์มากินแล้วค่ะเพราะว่าป่าอื่นเขาล่าสัตว์นะป่าเดี๋ยวป่าของเราไม่ได้ล่าสัตว์เขาก็จะมาในป่าเราจ้ะผู้เกาลัดมาเยอะเลยจ้ะนี่ ป่าบนนะคะ แดน darling go ยะ มาชี้จุดชี้จุด อู้ ค่ะ ขันตะเล่นเอ๊ะค้อนอยู่หวานป๊าป๊า นี่ สวยงามมากค่ะ เห็ดผึ้ง หมวกแดงนะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ดเกาลัดนะคะบรุนศพ โอ้โห โอ้ย darling kolla den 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 ยะ โหขึ้นมาใหม่พี่น้อง ปาด หู อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
Åh.
โอ้ย นี่นะพี่น้องค่ะ สุดยอดสุดยอดแล้วก็ไอ้ที่ดอกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะ
Nu du jobbig.
นี่นะผักกาดหอมเอาใบไม้ทับถมไว้นะคะพี่น้องนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆที่เราเจอ ครั้งแรกนะเห็นไหมคะเขาก็ย่อยสลาย มีสปอร์ใบไม้ทับถมอยู่ตรงนี้นะคะ หูยนับไม่ถ้วนแล้วทีนี้
Wow.
<laughs>
Äh.
โอ้ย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 
Oj, tack.
โอ้ยังจำได้เหรอลูกฮะสกูตเตอร์ เขาเห็นเห็ดแล้วเขาก็จะนั่งทันทีค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่ค่ะเห็ดดอกงามๆมากฮะ
Ja, nu börjar det på allvar. Det är väldigt redigt svampdrottning. Eller hur?
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
Svampdrottningen.
สวามโดดหนึ่งก็คือเจ้าหญิงเห็ด
Väldigt svampdrottning.
คุณเป็นคนเบ้ยอยากก็คือ คุณเป็นคนเริ่มต้นให้มีเห็ดที่นี่แกยังไม่เห็นตรงนี้นะ Älskling เข้ามาลิเตโฮลาแหละ ฮิตาแดน พี่น้องคุณแรมโบ้ยังไม่เห็นเห็ด เนี่ย นั่นน่ะ
Mm. Wow.
ว้าว เนี่ยสกูตเตอร์นั่งละ
Ser du svampen?
Plocka darling เก็บ darling plocka visa dem
Åh, kolla.
โอ้อาหาปิดด้วย
Oj, titta.
อ๋อ
Tjena.
Yeah, fin.
Den fin.
Ja, fin.
Vad är det redigt Karl-Johan eller?
คอนอยู่หวาน อันนี้เห็ดผึ้ง แม่มด เอ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ กำลังสวยๆเลยพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะสปอร์ขาวๆอยู่ในรูนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปประกอบวิดีโอก่อน
Vad?
<laughs>
Det är inte Karl Johan.
ยอคอนอยู่หวาน
Är det?
เห็ดผึ้งหวานพ่อห่วย
Så. Vi gillar det.
<laughs>
Titta.
ก็บอกว่าดูดู
Mums. Ha. Mums.
มุมแสกคือยุ่มมียุ่มมี โอ้โห
Bra liv.
ฮะ
Vi har bra liv.
ยอ jättebra เขาบอกว่าเรามีชีวิตที่ดี Bra ก็คือดี liv ก็คือชีวิตนะคะ Vi har jättebra liv
Mm.
เรา มีชีวิตที่ดีมาก På landet inte centrum.
Nej, detta är inte centrum.
<laughs>
Löndala centrum.
เขาบอกว่า เราบอกว่ามีชีวิตที่ดีใน
Parken.
ชนบทไม่ใช่ในเมืองจ๊ะ
Löndala park. Löndala park.
เลินดอลลาร์พัก
Min älskling. Min fru. Svampdrottning.
เขาบอก
Number one.
Min fru svampdrottning number one Min fru ก็คือภรรยาของผม svampdrottning คือเจ้าหญิงเห็ด
Alla.
อูด
Ingen chans.
ฮะ
Ingen annan har någon chans. Väldigt grym.
Tack så mycket เขาบอกว่าไม่มีใครเหมือนหรอก Innan inget svamp kantarell Karl Johan นะปะปะ
Nej,
ฮะ
nej. Några kanske, men inte så många.
เออเขาบอกว่า
Och en, två, sen.
เมื่อก่อนนี่มันไม่ได้มีเห็ดไม่ได้มีเยอะแบบนี้ แล้วก็มันอาจจะมีบ้างสักดอกสองดอกที่เห็นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะอย่างนี้ Som vi har odlat. อ๋อ Vill du se mer?
Nej, kan. Jag tänkte åka och fixa mer ved.
อ๋ออันนั้น jag ska plocka svamp.
Mm.
โอเค Eller älskling, jag plockar svamp, sen jag kommer igen på dig.
Ja, behöver inte jag, men mycket kan köra ner
อ๋อ
och såga.
Vi får se. เออแกบอกว่า ผักกาดหอมบอกว่าเดี๋ยว จะดูเห็ดอีก ไหม
Där ligger något där uppe, men det är rutet va?
วะ What?
Där ligger ved där borta.
อืม
Jag tror det är inget att ha.
ผักกาดหอมบอกว่าจะดูเห็ดอีกไหม มันยังมีเยอะ แกบอกว่าก็ไม่ละ แกจะไปทำไม้ต่อ ผักกาดหอมบอกว่าจะให้ไปช่วยไหม แกบอกว่าไม่ต้องหรอก
Kolla. Yummy, yummy.
Yummy yummy.
Eller yummy, yummy.
Yummy yummy.
Mm.
Mums.
Mums.
<laughs> น่ากิน อ๋อ
Mm.
โอเค อันสกรีน
Var det bra, Skotte?
อืม
Fick du följa med?
อ๋อแกบอกว่าดีไหมสกูตเตอร์ เออ ได้ขึ้นมาภูเขาด้วย
Mm.
อืม
Så, ska vi gå.
แกจะลงเขาละ
Det är konstigt sådana moln kommer.
อืม
Mm. Parken.
พัก
Mm. Det är som parken.
อ๋อ เขาบอกเหมือนพัก
Ja, mysigt.
เหมือนปาร์คพัก สกูตเตอร์ได้กลิ่นสัตว์จ้ะ ก็ดูฟืนดูไม้ถ้าเขาไม่แก่อะไรนะ ไม่เก่าจนผุอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอาไปทำเป็นเชื้อไฟใช้เองนะคะ แต่ไม้ที่ขายต้องใช้แบบไม้มาตรฐานนะคะ แกบอกว่าได้กลิ่นเก้งโรอยู่ก็คือกวางขนาดเล็กหรือว่าเก้งนะคะ
Så mycket ved som han
อืม แกบอกนี่มีไม้ฟืนเยอะ ไม้ฟืนนี่ทำฟืนได้เลยนะคะ ฟืนขายได้ ตรงนี้ขึ้นมาตรงที่เรานี่เห็นไหมคะ
Hej! Komma!
<laughs> สกูตเตอร์เขาได้กลิ่นสัตว์แล้วก็นอนเกือกกลิ้งฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาตรงขอนไม้ ที่
Bra ved.
อ๋อ บลอเวทเดี๋ยวแบ้ละ ฉันจะแบกให้คุณจูงสุนัข เดี๋ยวเอาแบกไปขึ้นรถส่งคุณแรมโบ้ขึ้น ATV ส่งสกูตเตอร์กลับบ้านรอยเท้ากวางมุดนะ
Mm.
ได้นะ
Mm.
อือใช่ รอยกวางมุดเขามาจากป่ารอบๆนะ เพราะว่าป่าเราไม่ได้ล่าค่ะ เออ ถ้างั้นก็ ต้องเก็บเห็ดแล้วค่ะ
Sitta där här nu.
ฮะ
Mycket såg.
อ๋อ
Mm.
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง รอยเมื่อคืนนี้นะคะ นี่คือรอย กวางมูสหรือว่าเอลนะคะ ฟืนค่ะ เข้ามาลอยดุดดุนเต็มเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้กล้องหลังนะคะ มัวมัว
Här också.
เขาบอกว่าลอยเต็มเลย เดี๋ยวเอาฟืนไปขึ้นรถให้คุณแรมโบ้ ไปส่งสกูตเตอร์ที่บ้าน ขอบคุณที่ติดตามมาชมวิถีชีวิต บนภูเขาในประเทศสวีเดน กับครอบครัวเล็กๆของเราค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ